สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้รายการ Change into กลับมาพบกันเหมือนเคยครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับนักธุรกิจร้อยล้านนะครับ คุณดาด้าภัททิยา พชรอัศวกาลครับ ซี อี โอ แห่ง Yes I Can Group ครับ จากพยาบาลสู่ ซี อี โอ ร้อยล้านได้อย่างไร เราไปหาคำตอบกับคุณดาด้ากันครับ สวัสดีครับพี่ดาด้าครับ
สวัสดีค่ะคุณหนุ่ม
วันนี้มาเยี่ยมออฟฟิศเลยนะครับถือว่าออฟฟิศใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับทำไมถึงมาเลือกตรงนี้อะครับ
อ๋อตรงนี้มันสะดวกดีค่ะก็การเดินทางไปมาการจราจรเนี่ยดีมากๆเลยรถไม่ติดอะค่ะ
ครับ เออเออ
แล้วก็ที่สำคัญคือใกล้บ้านด้วยอะค่ะบ้านอยู่ที่ถนนอุทยานนะคะ
ครับ ครับ
อ่า
ฝ่าชีวิตของพี่จะมีวันนี้ เดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับ แต่ว่าวันนี้มาเยี่ยมออฟฟิศก่อนข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับให้พี่ดาด้าพาชมเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะอันนี้เป็นตึกที่สองนะคะอันนี้เป็นตึกที่สอง
ครับ ครับ
ค่ะ อ่าชมเลย
ด้านในนะครับ
อันนี้คือด้านในของตึกสองนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นตึกที่ไว้สำหรับฝึกอบรมนะคะ ที่ชื่อว่า วาย ซี
ครับ
Academy นะคะ เป็นสถาบันสร้างความสำเร็จทางธุรกิจ
อืม
นะคะ เพราะว่าเราทำธุรกิจเราทำเอาจริงเอาจัง
ครับ
ก็คือต้องการสร้างให้คนนะคะ และพัฒนาคนให้ มีความสำเร็จได้อย่างแท้จริงนะคะ
อืม คนที่จะก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจของพี่เองก็ต้องมาเรียนรู้ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ก็จะมีวิทยากรหลายท่านนะคะ
ครับ ครับ
ที่เป็นโค้ชเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะคะมา
อืม
มาให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ
อืม ครับ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของออฟฟิศที่
ใช่ค่ะ
ทุกๆคน ก่อนจะเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายของของพี่ดาด้าเองก็ต้องมาตรงนี้ มาเรียนรู้ทุกอย่างก่อน
ใช่ค่ะ เราจะมี เราจะมีเขาเรียกว่า บล็อกไว้เลยเป็น
ครับ
วาย ซี Business Model
อืม
ก็คือวางเป็นเป็นกล่องกล่องอ่ะ
ครับ
ทั้งหมดมันจะมีสี่กล่อง กล่องที่หนึ่งก็คือเริ่มต้นจากการ
อืม
เลือกหน่วยลงทุนหรือการซื้อผลิตภัณฑ์ใช้
ครับ
หลังจากนั้นก็เข้าสู่กล่องที่สองคือเป็นกล่องการเรียนฝึกทักษะให้มีความ เชี่ยวชาญ
ครับ
หลังจากนั้นก็จะเข้ากล่องสู่การเป็น leader หรือการเป็นเทรนเนอร์หรือเป็นโค้ชเพื่อสร้าง
อืม
team building ให้ทีมแข็งแกร่ง
ครับ
หลังจากนั้นก็จะเป็นกล่องสุดท้ายก็จะเป็นกล่องแห่งความสำเร็จนั่นเองนะคะ ซึ่งกล่องความสำเร็จนี้เราก็จะ
อืม
เข้าสู่ วาย ซี Millionaire Club นะคะ ซึ่งเป็นคลับที่เป็น ต้องบอกว่าขับเศรษฐีอะนะคะก็คือการใช้ชีวิตนะคะ
ครับ
การเขาเรียกว่าผู้ประสบความสำเร็จต้องทำอะไรนะคะ สร้างแบรนด์นะคะ personal brand ให้
อืม
ออกทีวี ออกหนังสือ ออกสู่โซเชียลต่างๆ ให้คนได้รับรู้ว่าเขาเนี่ยมีความสำเร็จจากธุรกิจเราจริงๆจังๆ แล้วสามารถเป็นต้นแบบให้กับผู้คนได้นะคะ
อืมธุรกิจวันนี้ของ Yes I Can ของพี่ดาด้าเองตอนนี้ประกอบการปีอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ย่างเข้าสู่ปีที่ห้านะคะ
ครับ
ก็เราดำเนินมาเนี่ยนะคะ ก็คือเบื้องต้นเราทำธุรกิจก็คืออ่าเราเริ่มจากเขาเรียกว่าสิ่งที่คนไม่รู้นั่นคือการทำธุรกิจในเรื่องของอาหารเสริมพืชนวัตกรรมใหม่
อืม ครับ อ่า
ในปีแรกต้องบอกได้เลยว่า <laughs> มันเป็นสิ่งที่ใหม่ก็คือเราทำการตลาดคือ
ทุกอย่างเริ่มต้นมันก็ค่อยๆเดินอ่ยู่แล้วครับครับ
ใช ใช่ใช่แล้วเราก็คือทำธุรกิจเนี่ยเราจะเดินแบบเป็น step นะคะ
ครับ
ตามที่เราวางไว้ทุกอย่าง
อืม
ว่าปีนี้ปีที่สอง สาม สี่ควรจะไปในทิศทางไหน
ครับ
ในปีนี้ย่างเข้าสู่ปีที่ห้านะคะ คือทิศทางเนี่ยชัดเจนมาก เพราะเรามีสำนักงานเป็นของเราเองเหมือนมีฐานทัพอะค่ะ
อืม ครับ
ที่จะพร้อมที่จะสู้รบ แล้วก็เดินไปข้างหน้าได้อย่างอย่างแน่นอน
<laughs> ครับ อ่า
นะคะ นี่คือการทำงานของ Yes I Can ซึ่งปีนี้ในเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะ โดยเฉพาะของสถาบัน ว าย ซี Academia นะคะ
ครับ
คือการสร้างเศรษฐี คือโปรเจกต์ที่เราผุดขึ้นมาก็คือในเรื่องของว่าช่วยปลดหนี้สร้างเศรษฐีแบบมั่งคั่ง อันนี้คือโปรเจกต์ที่เราจะเกิดขึ้น
อืม ครับ
เราก็ได้เทรนเนอร์นะคะ ที่เป็นพ่อมดปลดหนี้นะคะเทรนเนอร์ป๊อป
อืม
แล้วก็วิทยากรอีกหลายๆท่านนะคะ เพื่อมาสร้างให้นะคะอองค์กรของเราเนี่ยได้สำเร็จอย่างแท้จริง
อืม
โดยเราคือการทำธุรกิจเนี่ยมันแบ่งเป็นสองส่วนของ Yes I Can นะคะ ก็คือในส่วนหนึ่งก็คือเป็นธุรกิจเครือข่ายหรือขายตรง
ครับ
นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนของที่เราส่งออกอ่าซึ่งส่วนนี้นะคะเราก็ตอนนี้เราทำที่ตลาดก็คืออยู่ในเรื่องอยู่ในช่วงดำเนินการขั้นตอนก็ไปสักประมาณ
อืม ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็คือประเทศจีน ส่วน เอ อีซี
อืม
ในภายในปีนี้เราต้องทำให้ได้ก็คือในสี่ประเทศ ก็คือเขมรนะคะ หรือกัมพูชานะคะพม่าลาว แล้วก็เวียดนาม
อืม
อันนี้คือเป้าที่เราตั้งไว้นะคะ ของปีนี้ค่ะ
ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกอาคารหนึ่งนะครับ
ค่ะอีกอาคารหนึ่งค่ะ เป็นออฟฟิศนะคะ
ครับ
ที่เป็นสำนักงานที่ใช้ในโลกอีกนะคะแต่เป็นสำหรับแบบว่าคือคนไม่มากนะคะ
ครับ ครับ
เจ็ดสิบแปดสิบ นี่ก็มันก็จุได้ที่นั่นนะคะเป็นโซนออฟฟิศค่ะ
อืม ครับอ่ะโอเคชีวิตของพี่ดาด้าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้ก็
นักนักธุรกิจแบบ ซี อี โอ ต้องแบบ
ทำงานเยอะมากขึ้น
อ่า ยังไงบ้าง
<laughs> ยังไงคือเยอะมากขึ้นมากอีกหลายเท่าตัว
ครับ
เพราะเราต้องการสร้างให้คนสำเร็จใช่ค่ะ
เราเป็นผู้นำแล้วนะอ่า
คือเราเคยประสบผลสำเร็จหรือเราเคยล้มเหลวมาก่อน
ครับ
แล้วเราไม่อยากให้คนที่มาเริ่มต้นใหม่ๆเนี้ย
ครับ
เดินผิดนะคะ เพราะว่าเราบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยสิบห้าปีก่อนที่เราจะประสบผลสำเร็จเนี่ย เรารู้แล้วว่าอันไหนถูกอันไหนผิด
อื
แต่คนที่มาตอนนี้คุณอย่าผิดเลย
ม
เราผ่านมาแล้ว อันนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่เราอยากทำ
เราเคยเดินผ่านมาแล้ว
ใช่ค่ะใช่
ผ่านวิกฤตมาแล้วเราสามารถแก้ไขนี้
ใช่ค่ะ
ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอันนี้ก็คือออฟฟิศ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเป็นส่วนของตึกที่หนึ่งนะคะเป็นโซนของออฟฟิศนะคะอ่าซึ่งผู้ที่จะมาอ่าติดต่อประสานงานนะคะ
ครับ ครับ
มาซื้อสินค้า
อืม
มาเบิกสินค้า คือนี่คือเป็นจุดจุดบริการนะคะ
ครับ
แต่ตึกโน้นจะก็จะเป็นจุดในเรื่องของการเรียนรู้ทั้งหมดเลยนะคะอ่าเชิญค่ะเยี่ยมชมตึกที่หนึ่งนะคะเป็นโซนออฟฟิศนะคะ
ครับผม ครับ อันนี้มีอะไรบ้างครับของอันนี้ประชาสัมพันธ์
อันนี้ก็เป็นจุดประชาสัมพันธ์นะคะและจุดโซนโน้นก็จะเป็นจุดนั่งพูดคุย
ครับ
relax นะคะโซนโน้นก็จะเป็นส่วนของ ไอ ที นะคะค่ะส่วนโซนนี้ก็นั่งนั่งเล่นพูดคุยปรึกษาหารือกันของทีมงานของสมาชิกนะคะโซนโน้นก็ของเราเป็นระบบ
ครับ
ไอ ที นะคะก็ถ้าใครไม่มีสื่อโซเชียลในตัวก็สามารถมาใช้งานตรงจุดนั้นได้นะคะ
อืมอันนี้คือพบปะกับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะก็
สมาชิกทั้งหมดนะครับ เราไปด้านบนเลยนะครับพี่
ค่ะโซนโน้นก็จะเป็นโซนออฟฟิศนะคะ
ครับ
โซนนี้
ในส่วนของพนักงาน
ใช่ค่ะก็จะเป็นส่วนของส่วนของ ไอ ที บัญชีการเงินนะคะ
ครับ
อ่าแล้วก็เป็นส่วนของของ จี เอ็ม ด้วย จี เอ็ม ทำหลายหน้าที่ <laughs> เนี่ยนะคะเป็นทั้งบัญชีเป็นทั้งทุกอย่าง
<laughs> ครับ
นะคะก็เลยไม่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 ต้องทำห้องส่วนตัวนะคะก็ดูแลเนี่ยครอบคลุมได้ทั้งหมดเลยใน area ข้างล่างนี้ทั้งหมดนะคะ
ครับ อืม
อ่า
ครับโอเค
นะคะตรงนั้นก็จะเป็นจุดสต็อกสินค้านะคะจุดสต็อกตรงนั้นก็จะเป็นห้องสำหรับแบบทานอาหารนะคะมีห้องน้ำในนั้นด้วยเป็นเหมือนเหมือนถ้าว่าบ้านก็เป็นห้องครัวนะคะทุกคนก็ใช้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นสมาชิก
ครับ แล้วอย่างทำออฟฟิศแบบนี้มีฮวงจุ้ยไหมฮะดูฮวงจุ้ยอ่ามีซินแสมาดู
มีค่ะมีค่ะ มีค่ะไม่เห็นหรอคะข้างหน้าเราจะเป็นรูปลิ้นเห็นไหมรูปลิ้นใหญ่ๆเลยนะตรงตรงตรงพื้นที่เป็นข้างหน้านะคะหน้าออฟฟิศทุกทั้งสองตึกเลย
ครับ ครับอืม ครับ อืม
สังเกตว่าในโครงการนี้จะมีแค่สองสองตึกเนี้ยรูปลิ้นหมายถึงว่าตวัดลูกค้าเข้าเยอะๆค่ะ <laughs> เราสังเกตไปเราประเทศไปประเทศจีนนะคะอ่าเราไปเที่ยวเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะตวัดให้เราจ่ายตังค์เยอะเลยที่เวลาเราไปเที่ยวนะคะฮวงจุ้ยเราใช้ฮวงจุ้ยเลยค่ะทั้งสีทั้งอะไรทุกอย่าง
ครับ ครับ
ใช้ฮวงจุ้ยทั้งหมดเลย
เราไปด้านบนกันครับ
ก็อันนี้เรากำลังจะขึ้นไปชั้นที่สองนะคะ
ครับใช่ครับพี่นะครับอันนี้ชั้นสาม
ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงชั้นสามนะคะ
ครับ
ชั้นสามของเราก็จะมีมีห้องประชุมเล็กนะคะ ห้องนี้ค่ะเห็นไหมคะ
ครับ
วี ไอ พี สองนะคะ
อืมครับ
ก็สำหรับ meeting กลุ่มย่อยๆสิบกว่าท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ย่อยๆครับ
ที่มีอะไรที่จะต้องมา meeting กันสำหรับสมาชิกของเรานะคะ
ครับ อืม
แล้วก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ ให้ความสะดวกสบายทุกท่านนะคะ
<laughs> อ่าอันนี้จะห้องใหญ่หน่อย
อันนี้จะห้องใหญ่นะคะจะเป็นห้องประชุมนะคะเขาเรียกว่าห้องประชุมสำหรับผู้บริหารหรือทีมบริหารที่เป็น
วี ไอพีหน่อย ครับ ครับ
Marketing ระดับเป็น ซี อี โอ Marketing Team อะนะคะ
อืม
ที่เราจัดไว้ให้เวลามีประชุมงานนะคะ หรือประชุมพนักงาน ประชุมเรื่องราวของบริษัทก็จะใช้ห้องนี้ค่ะ
ครับโอเคเดี๋ยวเราไปลงไปดูด้านล่างนะมีเรื่องของผลิตภัณฑ์ของพี่ดาด้าเองด้วยนะครับครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ เชิญค่ะ
พี่ดาด้าครับวันนี้เรามาลงมาชั้นสองแล้วฮะ
ค่ะ เรามาชั้นสอง
อ่าเราจะเห็นป้ายนี้ก่อนเลย
อ๋อ ป้ายนี้ก็จะเป็นทำเนียบของผู้ประสบความสำเร็จนะคะ
ครับ ผู้บริหาร ครับ
ในฝ่ายขายของเราก็จะมีตั้งแต่ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาด
ครับ ครับ
นะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด รองประธานฝ่ายการตลาด แล้วก็ประธานฝ่ายการตลาดนะคะ อ่า นะคะ
อ่า ขอก้าวเข้ามาด้านในครับ
ก็เข้ามาข้างในดูดูรูปนี้นี่อีกนิดนึงนะคะ
ครับ
อันนี้จะเป็น ซี อี โอ Marketing Team Pioneer ก็คือเริ่มเริ่มก่อตั้งนะเริ่มก่อตั้งตั้งแต่บริษัทเริ่มก่อตั้งรุ่นนี้นะคะ
อืม
ก็จะเนี้ยค่ะ ประมาณสิบกว่าท่านนะคะ ที่ช่วยขับเคลื่อนให้ธุรกิจเติบโตได้นะคะ ส่วน
อืม
ทางโซนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอ่าผู้นำนะคะ
ครับ
ที่เป็นระดับ President Vice President นะคะ ที่เวลานะคะจัดประชุมเสร็จนะคะ ประชุมเสร็จก็ทีมงานไม่เข้าใจอะไรสงสัยตรงไหนก็จะมาพบกับท่านฝ่าย marketing ของเรานะคะ
ครับ ต้องสวยด้วยฮะ
ต้องสวยค่ะ อ่าต้องสวยรวยเก่งด้วยค่ะ
<laughs>
อ่าต้องสวยรวยเก่งนะคอนเซ็ปต์ของเรานะคะ
ครับ
และเฮงด้วยนะคะ อ่านะคะ
อืมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โชติกาภาวงศ์อามาตย์ค่ะ ตำแหน่งประธานฝ่ายการตลาดของบริษัท Yes I Can Corporation ประเทศไทยจำกัดค่ะ ค่ะ ดิฉันได้มาอยู่ที่ Yes I Can นะคะ ย่างเข้าปีที่ห้าเนี่ย จากที่ชีวิตไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็ตอนนี้ดิฉันสามารถเลี้ยงลูกสามคน ส่งลูกเรียนมหาลัยได้อย่างสบายๆนะคะ แล้วก็มีบ้าน อ่า เป็นชื่อของตัวเอง แล้วมีรถยนต์สองคันนะคะ เป็นชื่อของตัวเองได้จาก Yes I Can ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน President โสรวีคุ้มอุดรนะคะ ก็มาอยู่ที่นี่นะคะ ชีวิต ดิฉันเองและครอบครัวเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถ และก็ที่สำคัญก็ยังสามารถส่งลูกเรียนโรงเรียนเอกชนได้อย่างสบายๆได้เลยค่ะ
อีกท่านหนึ่ง
ครับ สวัสดีครับ ผมณัฐคมคุ้มอุดรประธานฝ่ายการตลาดของ Yes I Can นะครับ เรามาอยู่ที่นี่ย่างเข้าปีที่ห้านะฮะ ชีวิตของครอบครัวเราก็ดีขึ้นนะครับ เรามีบ้านมีรถ มีคอนโดที่เราได้จาก Yes I Can นะฮะ ตรงนี้นะครับแล้วเรายังสร้างผู้นำที่มีรายได้ ตามเรามาอีกหลายสิบท่านครับ
Amazing thing happen when you say
Yes, I can. Yes, I can. Yes, I can.
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องประชุมนะคะ
ครับ
ถ้าคนไม่เยอะมากนะคะ คนสักประมาณหกสิบ เจ็ดสิบนะคะ ก็จะใช้ห้องนี้ แต่ถ้าคนร้อยขึ้นก็ต้องใช้ตึกตึกสองที่เราไปดูกันมาแล้วนะคะ อ่า ซึ่งห้องนี้ก็ จะจัดในเรื่องของ โอ พี พี นะคะ หรือเทรนนิ่งหลักบางหลักสูตรที่
ครับ
คนไม่เยอะอะค่ะ ก็จะใช้ที่ที่ที่ห้องประชุมนี้นะคะ
อืมอ่ะ แล้วพอมาถึงห้องนี้
ค่ะ
อันนี้ใครครับ
อ่าอันนี้ท่าน อ่าท่านประธานค่ะ
ครับ
อ่านี่ท่านประธานนะคะ ท่านประธานบอกชื่อเลยนะคะ
ครับผมก็ประธานเมธิตพัชระอัศวการนะครับ เป็น ซี อี โอ ของอ่า Yes I Can นะครับ ก็ อ่าดีใจครับวันนี้ครับ
ครับ เดี๋ยวนะครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของ Yes I Can มีอะไรบ้างครับที่ณปัจจุบันเนี่ยครับ
ผลิตภัณฑ์ของ Yes I Can ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะ
ครับ ครับ
ทั้งสามหมวดนะคะ แต่หมวดที่สี่กำลังจะเข้ามา แต่ตอนนี้พูดถึงการสามหมวดก่อนเนาะ
ครับ
หมวดแรกก็คือหมวดเกษตรนาโน
อืม
นะคะ อ่า
หมวดเกษตรนาโนอยู่นี่ครับ
เกษตรนาโนเนี่ยนะคะ
อ่า
เราคือเจ้า
อ่า
ขอดูของจริงเลยครับดูของจริงอ่าครับ
แรกนะคะ อ่าดูของจริงค่ะ อ่า
อันนี้เกษตรนาโนนะครับ
อันเนี้ย
ครับ
เราเป็นเจ้าแรกนะคะของประเทศไทยเลยในเรื่องของแคปซูลนาโน
ครับ
นะคะ ตั้งแต่ปีห้าสี่มานะคะ
อืม
ซึ่งมันจะเป็นแคปซูลนะคะ อ่า การใช้เนี่ยตอนนี้ก็คือโอ้โหบอกได้เลยว่าทั่วประเทศนะคะ
ครับ
อันนี้เราปังมากๆนะคะ
อืม
อ่า แล้วก็ใช้แล้วเห็นผลลัพธ์ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้จริงๆ อยู่ในรูปแคปซูล แล้วก็จะมีแบบชนิดน้ำด้วยนะคะ
อ๋อ
อ่า
อันนี้แบบน้ำ
ชนิดน้ำนี่ก็จะเป็นนาโนเหมือนกัน
ครับ
นะคะ ก็ใช้แบบปริมาณที่น้อย หนึ่งถึงสอง ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร
อืม
นะคะใช้ผสมกันคู่กันได้เลย ถ้าใช้แบบแคปซูลอย่างเดียวจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใช้คู่นี้ได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ อ่า ผลผลิตนี่โอ้โห บอกได้เลยว่าคือคือสุดยอดอะค่ะนะคะอันนี้คือหมวดแรก
อืม
อันนี้คือหมวดเกษตรหมวดแรกนะ
นะคะ
ครับ
ครับ
อ่า ต่อไปนะคะ หมวดที่ตอนนี้นะคะที่กำลังมาแรงมากเลยนะคะ
หมวดที่สอง
ก็คือตัวนี้ค่ะ หมวดสุขภาพนาโนนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นอาหารเสริมนวัตกรรมใหม่ เป็นอยู่ในรูปนาโนสเปรย์
อืม
ไม่ต้องกินเป็นเม็ดเป็นผงเป็นน้ำนะคะ ในยุคนี้เราใช้วิธีการก็คือพ่นใต้ลิ้นเลย
อืม
นะคะพ่นก่อนนอนสองพ่นตื่นนอนสองพ่น อันนี้จะส่งผลลัพธ์ก็คือทำให้เรา
ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
หนุ่ม ได้ผู้หญิงผู้ชายได้ทั้งหมดเลยทุกเพศทุกวัย
อ่าครับ ครับ
นะคะ คือถ้าใครไม่อยากแก่หรือชะลอแก่นี่เลยค่ะ สุดยอดมากๆ
ต้องแบบท่านประธานเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็คือ
สเต็มเซลล์จากแอปเปิลนะคะอ่า
<laughs> อ่าครับ
ก็คือตัวนี้นะครับเวลาใช้เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะดูได้เลยว่า คุณภาพเป็นยังไง
ครับ
ดูตั้งแต่ปลายเล็บเท้านะครับยันเส้นผมเลยนะครับว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยใช้แล้วได้ยังไง
ครับ
เพราะว่ามันจะทำให้เล็บของเราเนี่ยยาวเร็วขึ้น
เดี๋ยวนะคะ
นะครับตัวนี้นะครับ
อันนี้นะคะมันเป็นคือง่ายๆเป็นสารอาหารที่ผ่านงานวิจัยนะคะของอเมริกาในเรื่องของ
อืม
growth hormone นะคะ คือคนเราเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ย growth hormone มันจะหลัง ยี่สิบ ปีไปแล้วมันจะตกลง
ครับ
พอตกลงแล้วเราก็จะทำให้เราแก่ทำให้เราเกิดปัญหาสุขภาพต่างๆนะคะ ตัวนี้มันคือสารอาหารที่เป็นงานวิจัยเหมือนกันว่ามันมีกรดอะมิโน
อืม
สี่ตัวหลัก อาร์จินีน ออร์นิทีน ไลซีน กลูตามีน สี่ตัวเนี้ยที่มันเป็นกุญแจที่ไปทำให้
ครับ
growth hormone เราหลั่งโดยธรรมชาติ
อืม
แล้วก็มาซ่อมเสริมสร้างเซลล์ทุกส่วนในร่างกายของเรา ก็คือพูดง่ายๆคือทำให้เราหนุ่มสาวขึ้นนั่นเองนะคะ
ครับ อืม
อันนี้คือสุดยอดนวัตกรรมใหม่
ครับ
X Factor
<laughs> ช่วยชะลอวัยอ่
ช่วยชะลอ
ใช่
า
วัย
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ใช่ค่ะใช่
ครับอ่า
ชะลอวัย
ค่ะ
ครับ
จนมีฉายาเขาตั้งชื่อให้ว่า
ครับ
แก่ช้าตายยาก
ตายยาก
<laughs>
<laughs> พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านชาวบ้านแบบเข้าใจง่ายๆเนาะ
พูดง่ายๆนะภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะครับอ่าเข้า
ครับครับ
เป็นสินค้าที่เรียกว่าแก่ช้าตายยาก
ใจง่าย อ่า ตายยากอ่า
ครับอ่า
นะคะ อันนี้คือสุดยอดมากๆเลยนะคะ
อันนี้ อ่า อ่า
อ่าตัวต่อไปนะคะ
ครับ
คือเด่นๆของเราคือเราเน้นคือตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะคะกับตัวนี้นะคะ
อ่า อ่าครับ
อันนี้เป็นเบต้าอะมิโนพลัสนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอ่าเป็นเบต้ากลูแคนนะคะ
อืม ครับ
อ่านะคะ อันนี้เป็นกลุ่ม anti cancer ก็คืออ่าเสริมสร้างระบบภูมิต้านทานนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็สุดยอดมากนะคะ
ใช้คู่กัน
อ่า ใช้คู่กันนี่ก็
อ่า
อ่ากับ
เหมือนแคปซูลนาโนเลยอ่าติดเทอร์โบ
X Factor นะครับ ใช้
คือ
อืม
คู่กันกับ X Factor
มันจะช่วยในเรื่องเสริมสร้างระบบภูมิต้านทานที่ดี
อ่า
นะคะ อ่าป้องกันหรือป้องกันความเสี่ยงการเป็นมะเร็งได้อย่างดีเลย
อืม
ถ้าที่อเมริกาเขาจะใช้เป็นยาแต่บ้านเราอันนี้เป็นอาหารเสริม
ครับอ่า
นะคะ
อ่า
อ่าส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตัวสำหรับผู้หญิงนะคะ ก็ชื่อตะวันนะคะ เป็นสมุนไพรจีนแปดตัวเลยนะคะอ่าซึ่งอ่าบอกได้เลยว่าโอ้ผู้หญิงใช้ผู้ชาย
อืม
confirm
อ่า
สุดยอดนะคะ
เออ
เป็นด้วยลูกแคปซูลนะคะ
ครับ
อันนี้รายละเอียดเยอะอันหมวดต่อไป
ถ้าอยากรู้ต้องมา Yes I Can ครับ
ใช่ อันนี้นะคะก็คือหมวดต่อไปนะคะคือเป็นหมวดนะคะเขาเรียกว่าหมวด
ครับ
cosmetic ความงามนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งใครๆก็ต้องเนาะต้องอยากสวยอยากหล่ออ่า
อ่าเริ่มต้น
มันเป็นสูตรเนี่ยอันนี้คือพื้นฐานนะคะ เป็นสบู่
ครับ
แล้วก็มีตัวครีมกันแดดใช่นาโนไบรท์ขึ้นทะเบียนเป็นนาโนไบรท์เลยนะคะ
สบู่นาโน ครับ ครับ ครับครับ
อันนี้สูตรเราได้มาจากเกาหลีนะคะ
อืม
อืม
คือใช้เนี่ย จะทำให้ผิวเราขาวนวลนะคะ แล้วก็ไม่ไม่กร้านนะคะค่าพี
อืม
เอช ใกล้ๆเคียงกับผิวเรามาก
ครับ
นะคะ ถ้าใช้สบู่เราไม่ต้องใช้โลชั่นก็ได้นะคะ จะทำให้ผิวผิวเราชุ่มชื้น
อืม
นุ่มขาวนะคะ
ครับ
อ่า
ส่วนตัวต่อมาที่เป็น best seller มากๆของบริษัทเรานะคะ มันจะมีอยู่สองตัวนะคะ ก็คือตัวนี้ครีมกันแดด อันนี้ไว้ก่อนนะคะ ครีมกันแดดตัวนี้นะคะ ตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน อันนี้คือสูตรนาโนไบรท์เหมือนสบู่เลย ขึ้นทะเบียน อย.ก็คือนาโนไบรท์นะคะ เป็น best seller ขายดีมาก คือปกติครีมกันแดดถ้าค่า เอส พี เอฟ สูงๆ มันจะเหนียวจะเหนอะใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวก นั่นหมายความว่าทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี เลยนะคะ ป้องกันนะนะคะ แต่ว่ามันไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนา แล้วที่สำคัญมันเป็น three in one
อืม
มันเป็นรองพื้นได้ แทนแป้งก็ได้ไม่ต้องทาแป้งก็ได้
ครับ
แล้วปกป้องแสงแดดได้อย่างดี สิบสองชั่วโมงขึ้นไป
อืม ครับ
นะคะ แล้วสูตรนี้ก็อีกสูตรหนึ่งเป็นเหมือนกัน อันนี้เป็นแบบหลอด อันนี้เป็นแบบกล่อง นะคะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะคะ
อืม ครับ
คุณสมบัติก็เหมือนเหมือนกัน
อืม
อันนี้ชื่อแบรนด์เลยชื่อพี่เลยนะดาด้าดีออล่าไว้
แต่ได้ อ่า
นะคะ
ครับ
ส่วนตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เรียกว่า blush on แนวใหม่
อืม
อ่านะคะ ถ้าเปิดออกมานะคะ มันจะเป็นสีม่วงนะคะ อ่านี่นะคะ เป็นสูตร อ่าเขาเรียกว่านาโนไบรท์เหมือนกัน
ครับ
นาโนไบรท์มันจะมีสามตัวนะคะ
อืม
คือเป็นสีม่วง เนื้อครีมเป็นสีม่วงนะคะเดี๋ยวน้องนกขอหน่อยอยู่ในถุงนั้นนะคะ
อืม
เป็นสีม่วงนะคะ ถ้าทาถ้าเราดูแล้วเอ๊ะมันจะไม่เป็นสีม่วง แต่เวลาเราทาผิว มันจะปรับตามสภาพผิวใครผิวมันเลย
ครับ
อันนี้คือสุดยอดนวัตกรรมเลย
อืม
นะคะอ่า เวลาทาเป็น three in one เหมือนกัน ทาแก้มเปลือกตาด้วย แล้วก็ปากได้ด้วยนะคะ อันนี้สุดยอด
อืม
อันนี้เป็นเซรั่มนำเข้ามาบริษัทเดียวกันจาก X Factor นะคะ เป็นสารสกัด Growth Factor แล้วก็จากรกปลาแซลมอน อันนี้คือเป๊ะเลยเป็น five in one
ครับ
ทำให้หน้าขาวกระจ่างใสนะคะ whitening whitening lifting ยกด้วยนะคะ แล้วก็
อืม
firming ทำให้หน้ากระชับนะคะ แล้วก็ reduce wrinkle ก็คือทำให้ริ้วรอยเราไม่มี
ครับ
ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็น moisturizer ได้ด้วย เป็น five in one เลยตัวนี้สุดยอดมาก แล้วก็ อันนี้เป็น diamond cream อ่ะเป็นครีมที่สารสกัดจากเพชรและสารสกัดจากสเต็มเซลล์จากองุ่น
อืม
สรุปแล้วนะคะถ้าจะสวยหรือหล่อขั้นเทพนะคะต้องสามตัวนี้เลยนี่เลยนะคะการันตีผลภายในสัปดาห์รับรองเป๊ะเวอร์ย้อนวัยมาสิบปีได้แน่นอนนี่คือสวยหล่อขั้นเทพนะคะ
อ่า ครับ อ่ะใครอยากรู้ก็ให้มาที่
อ่า
Yes I Can นะครับครับ
ใช่ที่ Yes I Can ค่ะ
เดี๋ยวจากนี้ไปเราขอไปดูออฟฟิศเอ่อห้องทำงานครับผม
ห้องทำงานค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ครับครับ อ่าพี่ดาด้าครับห้องนี้เป็น
ค่ะเป็นห้อง
ออฟฟิศเอ่อทำงานห้องทำงานครับ
ห้องทำงานเป็นห้องของฝ่ายบริหารนะคะ
ครับ
ก็เป็นห้องเนี้ยนะคะก็เห็นไหมคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การดูแลนะคะและก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวของท่านที่ปรึกษานะคะฝ่ายพัฒนาบุคลากรนะคะตรงนี้นะคะหรือไม่ก็คือใครมาก็ใช้ได้เลยที่เป็นฝ่ายบริหารนะคะท่านที่ปรึกษา
ครับ ครับ
กรรมการบริหารฝ่ายต่างประเทศก็มาใช้ได้เลยในโต๊ะนี้นะคะ
ครับ อืม
ส่วนห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องของพี่เลยนะคะเป็นห้องทำงานนะคะฮวงจุ้ยนะคะเนี่ย
อันนี้เป็น โอ้ ครับ <laughs>
เป็นห้องทำงานนะคะก็คืออย่างที่บอกอะเนาะก็คือทำอะไรเราอยากทำที่อะไรที่เขาว่าดีเราก็ทำนะคะแม้แต่โต๊ะนะคะต้องได้ขนาดนะคะตามหลักฮวงจุ้ยหมดเลยนะคะสีทุกอย่างทั้งหมดเลยนะอ่า
ครับ ครับ อืม เนี่ยทำให้เป็นเอ่อ ซี อี โอร้อยล้านเพราะว่าด้วยมีการปรับฮวงจุ้ยด้วย
เออ ใช่ค่ะเขาเขาบอกว่าเก่งเฮงไม่พอต้องมีของด้วยนะคะอ่า
<laughs> เออเพราะว่ามันช่วยเสริม
ใช่ใช่ค่ะทำให้เราสบายใจอะค่ะอ่ามันก็
นะ ครับ เดี๋ยวเราพักสักครู่นึงครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงที่มาที่ไปของ Yes I Can กันว่ากว่าจะมีวันนี้ผ่านอะไรมาบ้าง
ค่ะ ค่ะ
สักครู่ครับ
ค่ะ